สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ช่อง ระบายอากาศหน่อยนะครับว่า อยู่ตรงส่วนไหน ของโรงเรือน แล้วเราจะเปิด กันช่วงไหนนะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการระบายอากาศ นะครับจะมีผลอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีผลต่อ ความชื้น นะครับ ถ้าเรา ระบายอากาศ ความชื้นก็จะหายไป นะครับ ข้อที่สอง ออกซิเจนนะครับก๊าซออกซิเจนนะครับ จะอยู่ ด้านล่าง ครับส่วนคาร์บอนไดออกไซด์จะอยู่ด้านบน ครับ ข้อที่สาม เห็ดจะดอกใหญ่ หรือดอกเล็ก ต้องการอากาศไม่เหมือนกันครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นสามข้อของ การระบายอากาศนะครับจะส่งผลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่องระบายอากาศอยู่ตรงไหน ของโรงเรือนครับแล้วเราเปิดกันตอนไหนนะครับ ครับ รูระบายอากาศนะครับ ก็จะมีอยู่ สามส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็อยู่ด้านล่าง นะครับ ด้านล่างก็หมายถึงว่าใต้ชั้นนะครับ ใต้ชั้นล่าง ของชั้นเพาะนะครับ รูนี้นะครับ เราจะเปิดเมื่อ ตัดใยเสร็จ นะครับ เพื่อให้ออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนจะเข้าอย่างนี้ด้านด้านนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ก๊าซออกซิเจนนะครับจะอยู่ด้านล่าง ของชั้นนะครับจะอยู่ด้านล่างของโรงเรือนนะครับ เปิด เมื่อต้องการออกซิเจนหรือ เมื่อเห็ดมีขนหรือว่า ออกซิเจนไม่พอนะครับ ระดับที่สองนะครับ ก็จะอยู่ระดับบน นะครับ ครับจะอยู่ชั้นบนนะครับ ของชั้นเพาะนะครับ รูนี้นะครับ ก็จะเปิด เมื่อ เห็ดเริ่มจับเม็ด นะครับ จะเปิดมากหรือเปิดน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เห็ดเรา ดอกเล็กหรือว่าดอกโตยิ่งดอกใหญ่นะครับก็ต้องการอากาศเยอะก็เปิด มากนะครับ เมื่อเราเปิดรูนี้แล้วนะครับ รูด้านล่างนะครับ เราจะต้องปิด นะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วนะครับ รูด้านล่างเนี่ยจะทำให้หน้าชั้นแห้งนะครับเพราะว่า อากาศจะวิ่งเข้าทางด้านล่าง นะครับ ทำให้ ในส่วนของ ชั้นเพาะเราแห้งนะครับ อันนี้คือ ระดับแรกกับระดับสอง ส่วนระดับที่สามก็คือ หน้าจั่วเลยครับด้านบนหน้าจั่ว จะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ดีนะครับ รูนี้นะครับ เราจะเปิด ตั้งแต่ตัดใย จนถึงเก็บดอกหมดนะครับ เราจะไม่ปิดนะครับ นอกจากว่า อากาศ หน้าหนาวนะครับเราถึงจะปิดนะครับ อันนี้ก็คือ ช่องระบายอากาศนะครับ สาม สามตำแหน่งนะครับ ที่เราจะต้องเปิด แล้วเปิดตอนไหนนะครับอันนี้ก็ อยากจะทำความเข้าใจนะครับกับมือใหม่หรือว่า เพื่อนๆนะครับ ที่ ยังไม่เข้าใจนะครับในส่วนของ ช่องระบายอากาศนะครับว่าเราเปิดตอนไหนนะครับ สำหรับช่อง แรกช่องล่างใต้ชั้นหนึ่งเนี่ยครับ เราไม่ควรทำ ติดกับพื้นนะครับเพราะว่า เผื่อจะมี สัตว์หรือว่าน้องแมวน้องหมาเข้าไปได้นะครับ เราต้องทำให้สูงไว้นะครับ ช่วงนี้ช่องนี้ก็จะเปิดแค่ช่วงแรกที่ตัดใจเท่านั้นเองนะครับ เมื่ออากาศ เมื่อเห็ดต้องการอากาศอากาศออกซิเจนนะครับเราก็เปิดนะครับ ครับอันนี้ก็คือ ช่องระบายอากาศนะครับ สามตำแหน่งนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับ ครับก็ คลิปนี้นะครับก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ หรือว่า ไปปรับ หรือว่า adapt นะครับในส่วนของเพื่อนๆได้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ